สวัสดีค่ะ พบกับบ้านน็อคดาวน์ Channel นะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็มีบ้านน็อคดาวน์มาฝากเพื่อนๆอีกสักหลังหนึ่งนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านของสมิธค้าไม้นะคะ มาส่งมอบ ให้กับลูกค้าใน จังหวัดนครสวรรค์นะคะ บ้านหลังนี้นะคะมีพื้นที่ใช้สอยนะคะ 72 ตารางเมตรนะคะ ค่ะด้านหน้ากว้าง 6 ลึกเข้าไปด้านหลัง 9 นะคะ6คูณ9นะคะ ค่ะแล้วก็จะมีโรงรถให้ด้วยนะคะ 18 ตารางเมตรนะคะ3คูณ6นะคะ ค่ะซึ่งเป็นบ้านทรงปั้นหยานะคะ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณรอบๆตัวบ้านกันก่อนนะคะ ค่ะเสานะคะก็จะเป็นเสาหน้า9เลยนะคะ ซึ่งเป็นเสาขนาดใหญ่นะคะ
อาว่าจะเข้าบ้านนะ ไว้บ้านออกจากหลังยัง บ้านออกยัง
สวยงาม
บ้านยังอยู่เหมือนเดิมไหมสี่ห้าหลัง
ค่ะ ฝาบ้านนะคะ ทางโครงการนะคะ ก็จะตีให้แบบเป็นฝาเฟี้ยมนะคะ ค่ะกระเบื้องมุงหลังคาก็จะเป็นกระเบื้องหลอนคู่นะคะ SCG ตาช้างนะคะ ทางโครงการนะคะ เอากระเบื้องแบบเกรด A ให้กับลูกค้าเลยนะคะ ค่ะตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านข้างด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ค่ะชายคาบ้านนะคะ ก็ติดตั้งลายหยดน้ำนะคะลวดลายสวยงามนะคะ ค่ะตรงนี้จะเป็นฐานล่างนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนบ้านกันนะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นนะคะ มี ที่พักเท้าตรงนี้ด้วย บันไดนะคะ บันไดกว้างนะคะ แล้วก็มีที่บางขั้นบันไดให้ด้วย ค่ะ ก็จะมีประตูกันน้องหมาให้ด้วยนะคะ ค่ะลูกกรงตรงราวบันไดนะคะ ทางโครงการจะตีเป็นแบบร5ให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ มีพนักพิงนั่งเล่นนะคะ เป็นรูปตัว L ค่ะ ตรงพนักพิงนั่งเล่นนะคะ ทางโครงการก็จะตีเป็นร5ให้ด้วยนะคะ ค่ะฝ้าเพดานนะคะ ก็จะเป็นไม้สักนะคะ ก็จะตีแบบเป็นรูปดาวแปดเหลี่ยมนะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มบันได ค่ะประตูทางเข้านะคะก็จะเป็นประตูสไลด์ปิดเปิดซ้ายขวานะคะ ตรงนี้เป็นห้องรับแขกนะคะซึ่งเป็นห้องโถงนะคะ กว้างอยู่ที่3x6นะคะ นี่เลยอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะพื้นไม้กระดานของเขานะคะซึ่งจะเป็นไม้กระดานแผ่นเดียวนะคะยาวไปด้านหลังนะคะ6 เมตรเลยนะคะ ค่ะก็จะเป็นไม้กระดานแบบแผ่นใหญ่มากๆเลยนะคะ ไม้นะคะ พื้นแผ่นไม้ก็จะเป็นพวกไม้เต็งกับไม้มะค่านะคะ
ถอดทำไมอ่ะ มัน
ห้องโถงห้องนี้นะคะก็จะเป็น นี่เลย
แล้วถอดยังไง
ค่ะฝ้าเพดานนะคะจะตีเป็นรูปดาว2หลุมนะคะ ค่ะหน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างแบบบานวีโก้นะคะมีทั้งหมด2ช่องช่องละ3บานนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนตรงนี้จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะคะ3x6 นะคะ ค่ะภายในห้องนอนนี้นะคะก็จะมีหน้าต่างอยู่ทั้งหมด3ช่องช่องละ3บานนะคะแล้วก็ฝ้าเพดานนะคะก็จะตีเป็นรูปดาว2หลุมนะคะ ค่ะแล้วก็มีประตูนะคะที่สามารถเปิดออกไปทางด้านหลังซึ่ง เพื่อนๆนะคะก็ต่อไปเป็นห้องน้ำห้องครัวได้นะคะ
ไหนต่อ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปบ้านหลังนี้กันนะคะบ้านหลังนี้นะคะ72ตารางเมตรนะคะก็จะแบ่งเป็น1ซุ้มบันได1ระเบียง1ห้องโถง1ห้องนอนขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ มี1โรงจอดรถให้ด้วยนะคะ ค่ะเบอร์โทรและราคานะคะจะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ